คน ของแซ่บของแซ่บ ต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เส้นยังไง เบิ่งถนนเส้นหมี่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้ม
เส้นบะหมี่โอ้ยมาทีหลังเด็กก่อน
ไหนขอบ้างดิ นี่ค่ะ
เส้นบะหมี่นะครับยั่ว
อันนี้เป็นบะหมี่ เป็นบะหมี่ต้มยำเจ้านี่สุดยอด ไทยเป็นตาแซ่บ บะหมี่ต้มยำ
ๆทางหลัก
ส่วนอันนี้ก๋วยเตี๋ยว เจ้านี้แซ่บเด้ค่ะเจ้านี้แซ่บค่ะพี่น้อง
อันนี้มาเป็นเหล็กเส้น
แซ่บแซ่บค่ะ
อยู่ ถนนไปปทุมธานีนะครับเด้อ ปทุมบางวัด แซ่บ
แซ่บคักค่ะ ชิมก่อนต้องปรุงบ่ ต้องปรุงบ่
ไม่ต้องปรุงนะ
ค่ะไปแล้วเนาะ
กินได้เลย
อือหือ อืม ของน้องเส้นหมี่ขาวเลยลูกนี่ของลูกสาวเส้นหมี่ขาวทุกคนเจ้านี่เจ้าโปรด
ขนาดเฮียนเดียวกันยังกินบ่คือกันเนาะ
เจ้าโปรด เจ้านี้เป็นเจ้าโปรดนะลูกนะทุกคน เจ้าโปรดของครอบครัวเฮา บ่ต้องปรุงเด้อค่ะ กรอบมาก ฟังเสียงเลยค่ะ กรอบคัก บ่ต้องปรุงแล้วค่ะทุกคน รสชาติเพิ่นสิพอดีเลยค่ะ ร้านเพิ่นเป็นร้านบ่ใหญ่เด้อค่ะ ข้างทางค่ะ แต่ คนมากินตลอดเลยค่ะทุกคน เมื่อก่อนหม้องนี้มันเป็นร้านซ่อมรถค่ะ เพิ่นได้เปิดบัดนี้เพิ่นบ่ได้ซ่อมรถแล้วค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว คำใหญ่คักเนาะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินได้นำกัน แวะมากินได้ค่ะ
ราคาก็ส่ำกันกับร้านน็อตโรตีนั่นล่ะ เนาะ
กลับกล้อง ถ่ายวิดีโอแล้วกลับกล้องมาข้าง มานี่บ่ได้ไหมคะ มาข้างหน้าบ่ได้ เด้อบ่เห็นเด้ตอนกินว่าฟินส่ำใด <laughs> เพราะว่ากลับกล้องมาบ่ได้ค่ะ เป็นแบบนี้เด้อค่ะทุกคน ตับเป็นตับเลยค่ะ เห็นบ่คะตับ ไข่ เพิ่นเห็นบ่ไข่ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านพี่น็อตเด้อทุกคนแซ่บๆ น็อตวรดิต เพิ่นเป็นเพื่อนกับคนรู้จักค่ะ สิพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านพี่น็อต
น็อตวรฤทธิ์เนี่ย
น็อตวรดิตเพิ่นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเด้ทุกคน ตอนแรกว่าสิไปเฮ็ดร้านเพิ่นอยู่ เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์พอดี ช่วงนั้นบ่ว่างเลยบ่ได้ไปเฮ็ดเขาเลยเอาคนอื่นไปเฮ็ดจ่อย ฟังเสียงกินเกี๊ยวหน่อยสิลูก กัดสิ เธอน่าจะกินไง จะได้ดังขวบนมมาได้เต็ม ไอ้นั่นกรอบดีเนาะดังขวบขวบเลย เกี่ยวเพิ่นดีดีเด้ทุกคน ค่ะ ถ้าใครอยากกินก็มาได้เด้อค่ะ มันเป็นร้านข้างทางค่ะทุกคนแต่แซ่บเนาะ
แต่รสชาติโอเค
บ่ต้องปรุงค่ะ แต่ถ้าใครมักรสจัดๆก็ใส่น้ำส้มหน่อยหนึ่งก็พอแล้วค่ะ อุ๊ย คุณชัยโยกินเบิดก่อนหมู่เลยอะ
กินยังบ่ ผมบ่กินเดี๋ยวมันจะคำแรก
แซ่บๆเลยค่ะทุกคน
เวลาที่รถมา
คุณไปแล้วหนึ่งค่ะ สอง ผู้ลูกสาวยังเต็มถ้วยอยู่แน่ <laughs> บางทีเราไปกินอยู่ไสก็ช่างเนาะค่ะทุกคน เล่าถึงความประทับใจเนาะค่ะว่าของมันแซ่บ เราก็เล่าให้เพื่อนๆฟัง ว่าหม้องเราไปกินมันแซ่บ บางคนก็สามารถมากินได้ค่ะ มันเป็นไอ้ก๊วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ค่ะทุกคน ดีดีนะคะ
110 บาท
เส้นดีมาก ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อหลังเด้อจ้า ไปกินหยังแซ่บๆ สิพาทุกคนไปกินนำเด้อค่ะ ได้ถ่ายคลิป นี่ถ้าใผอยากมา มาได้เด้อค่ะ มันเป็นร้านข้างทางค่ะ อยู่แถวๆนี้ แถวเนาะค่ะเนาะ มาได้เด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ